ข้อสอบ Tu-get เป็นอะไรที่ออกอะไรที่มันแบบมีความรู้จริงๆน่ะ อย่างเช่นแบบ โอ้โห จะบอกว่ามี paragraph หนึ่งอ่ะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพระราชประวัติน่ะเออแล้วก็มีแบบเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์ทางด้านไอทีคือมีทุกอย่างเลย
วันนี้ที่เราเจอนะคะมีทั้งหมดหก paragraph ค่ะ <laughs> หก paragraph หก paragraph paragraph ละหนึ่งหน้า การเลือกคำศัพท์ที่มีความหมาย ตรงกับคำที่ขีดเส้นใต้ คือเขาจะมีประโยคมา แล้วเขาจะขีดเส้นใต้คำสักคำหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่สนามสอบแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสอบนะคะ ก็เลยไปได้กาแฟมาเดี๋ยวโด๊ปกาแฟกันก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่จะเข้าสอบนะคะ ถ้าเกิดสอบเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะทำการรีวิวข้อสอบนะคะ เดี๋ยวจะจำจำออกมานะคะ ว่าเอ้ยข้อสอบ Tu-get นะคะ ตอนนี้อัปเดตอ่ะมันจะเป็น part อะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ หลังจากสอบเสร็จ แต่ตอนนี้ขอโด๊ปกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปสอบกันนะคะ ทุกคน มาช้าใกล้จะถึงเวลาทำข้อสอบแล้ว <sighs> เสร็จแล้วค่ะ สามชั่วโมงกับการทำข้อสอบ Tu-get จะบอกว่าข้อสอบ Tu-get นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือยากนะ ยากเลยแหละสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมตัวมาแบบเรานี่ถือว่ายากมากเลย เพราะว่าปกติแล้วในการสอบข้อสอบ Tu-get นะคะ ข้อสอบ Tu-get เนี่ยควรจะเตรียมตัวประมาณ หนึ่งถึงสองเดือน แต่ว่าเราใช้เวลาในการเตรียมตัว หนึ่ง วันก่อนสอบเท่านั้นเอง เพราะว่าไม่มีเวลาเลยด้วยความที่ทำงานไปด้วยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่า ข้อสอบ Tu-get ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เจอมาวันนี้สดๆร้อนๆเลย มีอะไรบ้างนะคะ จะบอกว่า ทิ้งดิ่งไปเยอะมาก โดยส่วนตัวคือยอมรับเลยทำไม่ได้ คิดว่าคะแนนน่าจะได้น้อยอ่ะ คือความจริงอยากจะได้คะแนนประมาณ ห้าร้อยยี่สิบคะแนน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่ได้ ถ้าทำข้อสอบไม่ทันเลยอะ สามชั่วโมงอะทำไม่ทันเลย ข้อสอบจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อนะคะ ไอ้หนึ่งร้อย ข้อเนี่ยมี detail ยังไงบ้าง แต่ละส่วนอะมีกี่ข้อ เดี๋ยวจะแตก detail ให้ดูนะคะ คือจำได้อยู่ว่ามันออกอะไรบ้าง แต่เนี่ยจำได้ว่าแบบ เอ้ย มันมี detail ยังไงบ้างนะคะ เผื่อใครที่จะเอาไปเป็นแนวทางแล้วก็ไปติวนะคะ ไปอ่านแบบไปเตรียมตัวตัวเอง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลย
มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวนะคะที่เราจะมารีวิวกันต่อนะคะ หลังจากที่เราได้ไปสอบ Tu-get มานะคะว่าเอ้ยข้อสอบ Tu-get มีอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างแล้วก็มี part อะไรบ้างนะคะ คือพยายามจำมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะจำมาได้นะคะ ก็เลยมา short note ไว้ในไว้ในกระดาษนะคะ วันนี้ก็จะขอดูโพยด้วยนะคะ เพราะว่า ระหว่างที่อัดคลิปนี้ถ้าเกิดไม่ดูตอนที่พูดไปมันจะอื่นๆ มันจะลืมไงว่าแบบมีอะไรบ้างนะคะ ก็เลยแบบนั่งจดเมื่อกี้ว่าแบบเอ๊ะมีอะไรบ้างพยายามนั่งทบทวนนะคะ โอเค เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ ใครที่งง ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วก็งงว่าเอ๊ะข้อสอบ Tu-get คืออะไร ข้อสอบ Tu-get นะคะก็คือข้อสอบที่อ่าคือใครที่จะเรียนต่อปอโทที่ธรรมศาสตร์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วหลาย ๆ คณะก็จะ require ว่าเอ้ยจะต้องได้คะแนนสอบ Tu-get เท่าไหร่เท่าไหร่สำหรับคณะที่เราจะเรียนเนี่ยก็ require ที่ ห้าร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ ซึ่งธรรมศาสตร์เนี่ยก็จะมีทั้ง การ require แล้วแต่ว่าคณะไหนจะ require คะแนนทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษอะไรนะคะ ก็หลักๆเลยก็จะมี Tu-get นะคะ หรือว่า Tu-get นั่นแหละ แล้วก็มี TOEFL IELTS นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นจุฬาอย่างเงี้ยก็จะเป็น ซี ยู เชฟ ถ้าเป็นมหิดลอย่างเงี้ยก็จะเป็น เอ็ม ยู Grad นะคะ ก็แล้วแต่ว่าคณะที่เราจะไปเรียนสถาบันที่เราจะไปเรียนต่อปริญญาโทนั้นน่ะคือ require คะแนนภาษาอังกฤษ ตัวไหนนะคะ ส่วนถ้าใครที่จะไปเรียนต่อ ปอโทที่ต่างประเทศนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว TOEFL IELTS แต่ต้องเช็คดีๆนะคะ ว่าสถาบันที่เราจะไปสมัครนั้น require เป็น TOEFL หรือ IELTS นะคะ ต้องไปเช็คดีๆนะคะ เดี๋ยวจะ ไปสอบมาแล้วเผื่อได้คะแนนเยอะอย่างเงี้ยจะเสียดายนะคะ แล้วค่าสอบมันไม่ได้ถูกนะทุกคนนะ ข้อสอบมันก็แพงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเช็คดีๆนะคะ ทุกคนแล้วก็เตรียมตัวไปดีๆ อย่าให้มันเหมือนเรานะคะ เพราะว่าวันนี้ที่ไปสอบบอกเลยว่า เตรียมตัววันเดียวก่อนสอบคือเป็นอะไรที่แบบไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะคะ โอเค ไปไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะว่า ข้อสอบที่เจอมาในวันนี้อัปเดตสุดๆเลยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ส่วนแรกนะคะเอาต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อสอบ Tu-get นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อค่ะที่เจอวันนี้ หนึ่งร้อย ข้อเนี่ย จะมีเวลาอยู่ สาม ชั่วโมงในการทำข้อสอบ ทันไหม ไม่ทันค่ะ ส่วนตัวเราไม่ทัน แล้วก็ทุกคนในห้องก็คือ คือหมดเวลาค่อยออกจากห้องสอบกันหมดเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือไม่ทันกันนะคะ ยากจริง อ่ะ part แรกนะคะ เออมีอยู่สาม part หลักๆ ค่ะ ขออภัยพูดสับไปสับมามีอยู่สาม part หลักๆ ค่ะ part แรก grammar and structure grammar and structure เนี่ยยาก มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อค่ะ สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกค่ะเป็น error error เนี่ยก็คือเป็นการหาจุดที่ผิด grammar ถ้าไม่แม่น grammar ตายอย่างเดียวค่ะ ยาก ยากจริง ต้องแม่น grammar แต่ถ้าแม่น grammar ไม่ยากค่ะ คือมองปุ๊บต้องรู้เลยว่า เอ้ย ข้อไหนที่มันผิดหลัก grammar คือเขาจะมีเป็นประโยคมาให้ค่ะ เป็นประโยคสั้นๆค่ะ ไม่ยาว จากนั้นเขาก็จะถามว่า จุดไหนใน สี่ จุดเนี้ยที่ผิด grammar อ่ะ ส่วนที่สองนะคะก็จะเป็น sentence completion sentence completion เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ข้อค่ะ ก็คือเป็นการทำให้ประโยคสมบูรณ์โดยให้ถูกหลัก grammar ส่วนนี้ก็ก็ยากระดับหนึ่งเหมือนกันแต่สำหรับเราถ้าสองส่วนเนี้ยเราว่า error ยากกว่านะคะรวมกันสองส่วนเนี้ยก็จะเป็น ยี่สิบห้า ข้อค่ะ อ่าส่วนแรกไปแล้วนะ ยี่สิบห้า ข้อ ส่วนที่สองนะคะทุกคนก็คือจะเป็นในเรื่องของ vocabulary นะคะ มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อค่ะ ไอ้ ยี่สิบห้า ข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนแรกค่ะ เป็น cloze test นะคะ cloze test เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสาม ข้อค่ะ อ่ะ สิบสาม ข้อแหละ เราจำได้ชัวร์เลย แม่นเลย เพราะเรานับข้อเลย ก็เป็นลักษณะของ fill in the blanks นะคะ ก็คือเป็น เติมคำในช่องว่างให้ได้ความหมายค่ะ โดยเขาจะเป็น paragraph มา แล้วเป็น คือเป็นเนื้อหาของ paragraph มาหนึ่ง paragraph ในส่วนของแต่ละข้อค่ะ จากนั้นเขาก็จะทำ blank blank ไว้อะก็คือขีดเส้นว่างไว้อะเออ นั่นแหละว่างไว้ แล้วให้เราอะเอาคำศัพท์ที่เขากำหนดให้อะค่ะ ไปเติมบอกเลยว่ายาก คือจะต้องเป็นคนที่มีคำคลังคำศัพท์ในตัวเยอะพอสมควร ต้องเป็นคนที่รู้ศัพท์เยอะอะแล้วก็ควรที่จะอีกวิธีหนึ่งนะคะ รู้รากศัพท์ อืม เป็นแบบรู้รู้ศัพท์อะถึงจะช่วยได้เยอะ เพราะว่าคำศัพท์ที่ได้มานะ อืม วันเนี้ย คือเยอะมากเลย ลงท้ายด้วยเบิ้ลเปิ้ลเรินเรินทั้งนั้นเลย คือมันไม่ใช่เป็นคำศัพท์ที่เราเจอในชีวิตประจำวันอะมันเป็นคำศัพท์แบบคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยเจอ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรู้รากศัพท์ค่ะ ถึงจะทำข้อสอบ part นี้ได้ ส่วนที่สองค่ะ ในส่วนของ vocabulary นะคะ ส่วนที่สองของ vocabulary เนี่ย ก็คือ synonym synonym เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ข้อค่ะ เป็นการเลือกคำศัพท์ที่มีความหมายตรงกับคำที่ขีดเส้นใต้ คือเขาจะมีประโยคมา แล้วเขาจะขีดเส้นใต้คำสักคำหนึ่ง จากนั้นเขาจะให้เราเลือก choice ว่า choice ไหนมีความหมายใกล้เคียงกับเนี่ยความหมายเดียวกันความหมายใกล้เคียงกับคำที่ขีดเส้นใต้ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ง่ายนะจ๊ะ มันไม่ใช่คำศัพท์ที่เราเจอในชีวิตประจำวันที่เราเคยเรียนรู้มา ทุกคนนึกภาพออกปะมันเป็นการ คือด้วยความที่มันเป็นข้อสอบทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษสำหรับคนที่จะเรียนต่อปอโทอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นมันก็จะยาก มันไม่ใช่ข้อสอบที่เราเข้าเรียนในคลาสที่เราเคยเรียนมาตอนปตรีอ่ะ หรือว่าที่เราเคยท่องจำมา มันไม่ใช่คำศัพท์ง่ายๆแบบนั้นอ่ะ มันเป็นคำศัพท์ที่เราไม่เคยเจอเลย คือแบบอะไรวะเนี่ย คือต้องรู้รู้ศัพท์อ่ะ ต้องรู้รากศัพท์อ่ะ ถึงจะทำได้จริงๆ คือต้องเป็นคนที่รู้ศัพท์เยอะๆจริงๆ แล้วแบบเป็นศัพท์ที่แบบสามารถที่จะรู้ว่า เอ้ย จับอันนี้มาใส่อันนี้ เอ้ย ความหมายมันเป็นอันนี้ อ่ะ จะต้องเราควรที่จะแยกให้ออกนะคะ ทุกคนระหว่าง prefix กับ suffix ต้องแยกจุดนี้ให้ออกอะถึงจะทำข้อสอบส่วนนี้ได้ เอาจริงๆ ซึ่งรวมกันแล้วนะคะสองส่วนก็ส่วนแรกเนาะ cloze cloze test ก็จะมี สิบสาม แล้วก็ synonym มีอยู่ สิบสอง รวมกันก็เป็น ยี่สิบห้า ข้อของส่วนของข้อสอบที่เป็น part vocabulary นะคะ ของข้อสอบ Tu-get ที่เจอวันนี้ เอาละค่ะ ส่วนที่ สาม นะคะทุกคนก็คือเป็น part ของ reading ค่ะ part ของ reading จะบอกว่ายากนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ reading นะ ห้าสิบ ข้อ จาก หนึ่งร้อย ข้อมี reading ห้าสิบ ข้อทิ้งไม่ได้นะจ๊ะ แล้ววันนี้ที่เราเจอนะคะ มีทั้งหมด หก paragraph ค่ะ หก paragraph หก paragraph paragraph ละหนึ่งหน้า ยากนะ แล้วข้อสอบ Tu-get ที่เจอวันนี้เป็นอะไรที่มันมีสาระมีความรู้มากๆเลยนะ คือมันไม่ใช่เป็นประโยคหรือว่าเป็น paragraph ที่เขาแต่งขึ้นมาลอยๆอ่ะ แต่มันเป็นสิ่งที่มันมีสาระ อย่างเช่น ที่เจอนะ พระราชประวัติเอยอย่างเงี้ย ไอ ที เอยเรื่องธุรกิจ เออ เรื่องธุรกิจเนี่ยง่ายสุดละ เพราะว่าศัพท์มันจะคุ้นหูคุ้นตาเรานะคะ เราจะคุ้นชินกัน แล้วก็มีเรื่องของการแพทย์ เรื่องของ ไอ ที เรื่องของการแพทย์ใช่ไหมธุรกิจ แล้วก็พระราชประวัติ เรื่องของอะไรอีกวะ คือจำไม่ได้แล้วอ่ะ เออ เรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ ไม่รู้พูดซ้ำไปหรือยังเมื่อกี้ อืม นั่นแหละ ซึ่งจะบอกว่าคำศัพท์อ่ะ ยาก คือต้องแปลให้ออกคุณถึงจะทำข้อสอบ part นี้ได้ ถ้าคุณแปลไม่ออกคุณทำข้อสอบ part นี้ไม่ได้ เพราะอะไร เธอข้อสอบแบบคำศัพท์แบบพระราชประวัติอย่างเงี้ยคำศัพท์แบบเชิงวิทยาศาสตร์ เชิงการแพทย์อย่างเงี้ย เฮ้ย มันยากมากเว้ย มันยากคือแบบมันมันไม่ค่อยคุ้นอะเออ แต่เราก็ต้องพยายามพยายามแปลภาพรวมให้มันเข้าใจเนาะ ซึ่งในส่วนของคำถามอะค่ะ มันก็จะมีถามแบบ main idea ถาม information ถาม detail ก็คืออย่างที่บอกค่ะ คือต้องแปลให้ได้ ถ้าแปลไม่ได้ทำไม่ได้ เพราะว่าเขาถาม main idea อย่างเงี้ย คือถ้าคุณแปลไม่ได้ คุณจะตอบได้ยังไงว่า main idea มันคืออะไร เออใช่ไหม ถาม information ที่เป็น detail อย่างเงี้ย ถ้าเราแปลไม่ได้เราตอบไม่ได้แน่นอนจ้ะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จำได้เลยคือ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งคืออในใน paragraph อะค่ะ อันเนี้ยจะมีอยู่ paragraph ละประมาณ สอง ข้อหรือ สาม ข้อนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดเขาก็จะมีขีดเส้นใต้คำสักคำหนึ่ง พอขีดเส้นใต้เสร็จปุ๊บ เขาก็จะถามว่าคำเนี้ยมีความหมายว่าอะไร เขาไม่ได้หมายถึงคำศัพท์คำนั้นว่ามีความหมายว่าอะไรนะคะ อย่างเช่นคำว่าเขาขีดเส้นใต้คำว่า it เขาไม่ได้ถามนะว่า it คืออะไร เราจะไปตอบว่าคือมันไม่ได้นะจ๊ะ คือข้อสอบเชิงแบบนี้เขาจะถามว่า เอ้ยคำเนี้ยคำว่า it เนี่ย มัน refer ความหมายว่าอะไร จากความหมายของ paragraph เนี้ย เนี่ย มัน refer ความหมายว่าอะไร ซึ่งแต่ละข้อพอเราอ่านโจทย์ <laughs> มันใกล้เคียงกันหมดเลยคำตอบไหนก็ใช่นี่ว่าคำตอบไหนก็ใช่นี่ว่า มันใช่เกือบหมดเลยอ่ะ เอ๊ะคือเราต้องจับจุดให้ออกอ่ะ เอ้ย คำว่ามันคำนี้มันหมายถึงอะไรวะเนี่ย เออ นี่แหละนึกภาพออกใช่ไหมนั่นแหละค่ะทุกคนก็จะมีประมาณนี้แหละสำหรับข้อสอบ Tu-get ที่เราเจอในวันนี้นะคะ ก็พยายาม พยายามที่จะจำแล้วก็สรุปมาเพื่อที่จะเอาไปซ้ำอีกรอบนึง เพราะว่าคิดว่าก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่เราต้องการห้าร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ แต่ก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ ถ้าเกิดได้น้อยก็คือนี่แหละถือว่าเป็นเป็นสนามแรก คือเพิ่งเคยไปสอบครั้งนี้ครั้งแรกไง ไม่เคยไปสอบ Tu-get เลย ไม่เคยไปสอบ Tu-get เลย นี่เป็นการสอบครั้งแรกก็ถือว่าไปดูข้อสอบแล้วกันนะคะ พอรู้สไตล์แล้ว พอรู้ว่า เอ้ย ทิศทางมันจะไปยังไงแล้ว เราก็จะได้เตรียมตัวใหม่ครั้งหน้าค่ะ ครั้งหน้า น่าจะต้องมีซ้ำแหละ ครั้งนี้น่าจะได้คะแนนไม่เยอะแหละ เพราะว่าโอ้ คือถือว่าเป็นการไปลองสนามอย่างที่บอกนะคะ ก็ พยายามเก็บมา คือไม่ใช่ว่าเอามารีวิวนะ แต่ว่าถือว่าเป็นการเก็บมาเพื่อที่จะให้ตัวเองย้อนกลับมาดูอีกรอบนึงนี่แหละ เพื่อที่จะเตรียมตัวในรอบหน้านะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีนะคะในการสมัครสอบ แล้วก็จะได้สอบทันนะคะในการใช้งาน โอเคค่ะทุกคนก็เป็นการรีวิวแบบ แบบปุบปับเลย คือไม่ได้คิดว่าจะทำการรีวิวนะทีแรก แต่พอแบบนึกไปนึกมาเฮ้ยเป็นการลองสนามครั้งแรกของเรานี่หว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บไว้ด้วย เป็นการ short note ไว้ด้วย แล้วก็เผื่อจะได้เอามา ติวในรอบหน้านะคะ รอบหน้าคือ คือต้องเตรียมตัวในลักษณะของการติวอะถ้าจะทำข้อสอบแบบนี้ จะอ่านแบบลอยๆไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำข้อสอบ การทำข้อสอบไม่ใช่การใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอะ คือการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันคือเราแค่สื่อสารรู้เรื่องมันก็โอเคแล้วใช่ไหม แต่การทำข้อสอบคือมันต้องถูกหลักอะ เออมันยากนะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะคะ ก็ยังไงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะพยายามพัฒนาต่อไปทั้งพัฒนาเรื่องคลิปแล้วก็พัฒนาเรื่องของ ทักษะอื่นๆของตัวเองต่อไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกทีนึงนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ